สวัสดีครับผมเปลวนะครับจาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมพอดีว่ามีช่วงเวลาเว้นว่างจากการรอเข้าสอนนะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็เลย ได้ฟิล์มตัวนี้มานะครับนะเป็นฟิล์มเขียนว่า Pan400 นะครับนะของ Harman Technology นะครับก็เป็นฟิล์มขาวดำนะครับ black and white นะครับตัวกล่องก็จะมีเป็นเหมือนฉลุนะครับให้เราแกะออกมาอย่างนี้ได้ง่ายๆเนาะ แต่มันก็ขาดอยู่ดีแหละ <laughs> โอเค เนี่ยแล้วก็ข้างในก็จะมีรายละเอียดเข้ามาถ้าเราแกะกล่องดีๆแล้วดูดีๆในกล่องเนี่ยด้านในกล่องเลยนะ มันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนรายละเอียดอะไรอย่างที่เขียนอยู่เงี้ยนะครับอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่น่าจะเข้าใจหรอกนะครับคืออะไรนะ มันเกี่ยวกับตัว Product อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคแล้วนี่คือกล่องฟิล์มนี่เห็นไหมคลาสสิกเนาะ นี่ด้านนี้ จะเป็นอย่างนี้นะครับนะพยายามอย่าโดนแสงนะไม่รู้นะเขาบอกพยายามอย่าให้โดนแสงก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ นะครับแล้วก็ แกะ ตัวกล้องนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีสลักอยู่ดึงลงมาแล้วก็เปิดฝา แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะ มันจะมีตัวเขี้ยวตรงนี้นะครับให้เราเอาตัวม้วนฟิล์มที่บอกให้ดูเมื่อกี้ใส่เข้าไปนะครับนะใส่เข้าไปแล้วก็ ดึง ตัวเขาเรียกว่ามันเป็นตัวเนื้อฟิล์มนั่นแหละครับ ให้มันไปเกี่ยวกับหนามเตยของฟิล์มเอานะครับนะ ไม่ชำนาญเลย ลองดูครับลองดู แล้วก็ด้านบนของกล้องนะครับก่อนที่เราจะใส่ตัวกล่องฟิล์มเข้าไปนะครับเนี่ยมันจะมีสลักให้เราง้างขึ้นมานะครับ ง้างขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ เขาเรียกอะไรดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาเลยนะครับไม่งั้นคุณจะใส่ ฟิล์มเข้าไปไม่ได้นะครับฟิล์มจะต้องกลับหัวอย่างนี้ครับนะนี่คว่ำอย่างนี้นะคว่ำอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก นะครับล็อกแล้วนะตอนนี้มันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่าที่มันเป็นช่องนี้เรียกช่องหนามเตยให้อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ดึงแล้วคุณก็ดึงไป ดึงนะครับดึง ตื่นเต้นชิบหายเลยเดี๋ยวนะ แล้วว่าก่อนจะดึงไปเนี่ยฝั่งนี้ที่มันเป็นตัวหมุนฟิล์มเวลาเราถ่ายภาพแต่ละภาพเวลาเราเปลี่ยนภาพเนี่ยให้เราหมุน ให้เขาเรียกว่า เดี๋ยวนะครับให้เขี้ยวมันจะมีเขี้ยวอยู่ เป็นเขี้ยวตรงนี้เล็กๆทุกคนเห็นไหมนะเนี่ยเห็นไหมครับ ให้เอาไปเกี่ยวกับหนามเตยช่องที่2นะครับอันนี้จากที่เคยศึกษามานะเดี๋ยวผมลองดึงดู โอเค พยายาม พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมก็พยายามดึง นะครับดึง แล้วก็ลูดนิดหน่อยให้มันตรงๆนะครับให้มันเป็นแบบนี้ปิดแล้วนะครับ อย่าเปิดไว้นานนะครับ ไม่ได้มีความรู้มากแต่ก็แค่ความรู้ว่าอย่าเปิดไว้นานอะอะไรประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วนะตอนนี้แล้วก็ เมื่อจะใช้งานใช่ไหมคุณก็หมุนไป หมุนจนมันหมุนไม่ได้แล้วนะครับโอเคนี่ก็จะได้ละประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ โอเคครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ผมถ่ายในรถเนี่ย มันจะ ยังไม่สามารถถ่ายได้ก่อนนะครับนะมันจะต้องหมุนอีกทีนึงก่อนนะครับให้มันเป็นเลข1นะครับมันต้องหมุนจนมันเจอแบบ ไอ้เข็มข้างในเนี้ยมันขึ้นมาเป็นเลข1นะครับถึงจะเริ่มถ่ายรูปที่1ได้จริงๆนะครับนะเนี่ย โอเคตอนนี้ผมลองหมุนดูแล้วนะครับเดี๋ยวลองถ่าย หน้าจอตัวเองอีกรอบนึงให้หน้าผมโดนแสงนิดนึงด้วย ก็ถ่าย หนึ่ง ระวังนิ้วลั่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายดู ลองดูนะครับ โอเคหมุนก่อนทุกครั้ง นะครับ โอเค ต้องจับแบบนี้เหมือนเดิมนะนิ้วต้องเก็บมาเลยนะครับนะยิ่งคนมือใหญ่แบบผมเนี่ย นิ้วล้นเข้าไปข้างหน้าแน่นอนครับ เดี๋ยวลองย้อนแสงดูสักรูปหนึ่งครับมันจะเป็นแสงทะลุใบไม้จากต้นไม้มานะเดี๋ยวลองดูนะว่า ก็ของวันนี้นี่ก็มีมาตั้งแต่สมัยผมอยู่มัธยมแล้วนะ ก็ถือว่าเริ่มเก่าแล้วแหละนะครับแต่ก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็แน่นอนครับสีสันแค่ไหนถ่ายออกมาก็คือขาวดำนะครับนะก็มาลองดูนะครับโทนเป็นประมาณไหนนะครับ ซอกนี้โอเคอยู่มุมนี้ อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนเขากำลังปรับปรุงอยู่นะมันจะมีความ มืดๆนะครับนะมีความเป็นเงาเงาแล้วก็มีแสงส่องลงมาผสมกันบ้างผมว่าตรงนี้น่าจะสนใจดีนะเดี๋ยวลองถ่ายดูว่ามันจะให้แสงให้สีออกมาประมาณไหนนะครับ แน่นอนครับย่านสวนตลาดย่านนี้ไม่ถ่ายไม่ได้ครับโอเคเดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์สีที่ถ่ายออกมาเป็นขาวดำ เจอแหล่งน้ำพุแล้วนะครับเดี๋ยวเอากล้องนี้ใส่ housing ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะเอาไปโดนน้ำดูนะครับนะ โอเคเดี๋ยวลองจุ่มดูนะจุ่มแล้วก็ถ่ายเสยขึ้นไปนะครับเทพเจ้าให้เหลงนะครับ แบบนี้เลย เป็นกระถางธูปที่เขาเอาคำบูชานะครับ ลองถ่ายดู ว่าแต่ที่นี่หรอครับ มาถ่ายนะพอดีเลยแวะมาเจอพอดี นะเป็นร่างทรงนะครับ ต้องถ่ายครับตรงนี้ต้องถ่าย วันที่2นะครับกับการเอากล้อง KitKat ครับมาใส่ฟิล์มขาวดำ Pan 400นะครับไว้ถ่ายวิวนะครับอันนี้ผมก็อยู่โซน แถวโรงเรียนนานาชาติบริติชภูเก็ตนะครับแดดตอนนี้ประมาณ 4:30 นะครับแล้วก็มีเมฆบัง เนี่ยมีเมฆบังอยู่นะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีค่า ISO ที่ 400 ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะมันไม่มีแดดแบบส่องจ้าเท่าไหร่ก็เลยเดี๋ยวลองดูผมจะถ่ายกับมุมนี้ผมชอบมาก มุมนี้เป็นมุมที่ผมใช้กล้องทุกกล้องที่ผมมีแม้แต่กล้องมือถือถ่ายบ่อยมากนะครับเป็น แนวต้นสนนะครับเดี๋ยวลองดูกับกล้องตัวนี้นะครับ แดดมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายกับต้นไม้นี้ดูนะถ่ายมุกต้นไม้นี้นะครับ นี้เป็นเหมือน ขอนไม้เก่าๆนะครับเดี๋ยวลองถ่ายดู ขับมาอีกโซนนึงนะครับตอนนี้มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือน เวิ้งน้ำเป็นเขาเรียกอะไรนะคลองไหม สวยดีนะครับตรงนี้ นี่เป็นการเดินมาครั้งแรกนะทุกครั้งไม่เคยเดินมาเลยนะครับนะมีจอดรถแบบอยู่ริมถนนแล้วก็มองวิวมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายดูนะครับนะ สวยดีนะครับสวยดี นี้แสงเริ่มไม่มีอีกแล้วนะครับเราคิดว่าผมจะไม่ถ่ายแล้วโซนนี้นะครับเดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งนะครับกับต้นไม้ต้นนี้นะ เนี่ยแล้วก็เป็นแนวตั้งหน่อยถ่ายแบบแนวตั้งเพราะต้นไม้มันสวยดี มีแสงดวงอาทิตย์เปิดพอดีเลยครับเมฆเปิดพอดีเลยแสงย้อนกลับมานะครับนะก็เป็น รูปย้อนแสงอีกรูปนึงแล้วกันที่ให้ดูนะครับนะ อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านผมนะครับ เดี๋ยวถ่ายไอ้ บ่อนี้นะครับ บ่อในเรื่องโดราเอมอน เนี่ยเอามุมนี้ครับ มุมที่แสงมันส่งเข้ามา มันก็จะโอเคหน่อยนะครับ เอาบ่ออีกสักมุมหนึ่งแล้วกันนะ เอาบ่ออีกสักเนี่ยแถวๆเนี้ย นี่อาม่านะครับ อาม่านะครับ เดี๋ยวจะถ่ายกับกล้องฟิล์ม พื้นหลังเป็นบ่อโดราเอมอนนะครับ อันนี้ถ่ายอากงนะครับ ในบ้าน เปิดไฟหมดเลยตอนนี้นะครับ แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาประมาณ4 โมงเดี๋ยวลองดูว่าไหวไหม ผมตอนนี้อยู่ที่หาดป่าตองนะครับ คลิปนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายสำหรับการใช้กล้อง KitKat ตัวนี้กับฟิล์ม Pan 400 ฟิล์มขาวดำนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน มา ไม่รู้เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งถ่ายรูปลูกหน่อย ลูกมาด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองดูภาพกัน